สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลมีโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วครับ กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ครับ ต้นสวยๆดอกใหญ่ๆเบอร์นี้ ของดีจริงนะครับมี เรียกว่าจำนวนจำกัดนะครับดอกใหญ่มากสวยงามเดี๋ยวไปดูกันครับ โปรโมชั่นพิเศษ นี่ครับ เหลืองกระบี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่า กอและต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับดอกนี่ ใหญ่จริงๆนะครับไม่ใช่ใหญ่เล่นๆดอกใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกับมือของมิสเตอร์ชลเนี่ยครับดูครับ ในสนนราคาพิเศษครับ 1,000 บาท นะครับกอนี้ 1,000 บาท จัดไปครับ